อ้าวสวัสดีครับผมอยู่ผมเมื่อก่อนพี่น้องหมากเซียง channel นะครับมื้อนี้ก็ เป็นมื้อสันวันดีนะพี่น้องนะเห็นไหมหาพี่น้องมาเล่นน้ำพี่น้องที่เก่าเลยพี่น้องจากการหาย เฮ็ดคลิปไปโดนเติบนะครับผมเป็นไงครับมากมีเวลานะพี่น้องนะมื้อนี้ก็ได้ แกงเขียวหวานนะพี่น้องพะแนงเขียวหวานบ่เคยอหย่างแกงเขียวหวานนะพี่น้องแต่ผมจะมากินกับข้าวปุ้นนะพี่น้องเป็นอย่างที่ผมโปรดปรานที่สุดแล้วผู้ใดมัก หรือผู้ใดบ่ลองบ่เคยลองก็ต้องไปลองมึงเด้อพี่น้องเด้อ จะแซ่บพี่น้องเอาไปข้าวปุ้นพี่น้อง จับใหญ่ๆเลยจับใหญ่เลยพี่น้อง แบบเต็ม สติงเลยพี่น้องมื้อนี้มาเลยครับมาแซ่บน้ำกัน ครับวันนี้ได้ ผลิตภัณฑ์มารูโจ้นะพี่น้องนะตัวนี้เขาไว้เป็นสปอนเซอร์ให้นะครับเป็นสปอนเซอร์เจ้าของเองนะพี่น้องซื้อมากินเองแต่ว่าก็มีส่วนมีขายกันได้พี่น้องสนใจก็ติดต่อทาง Facebook ผมมาละกันนะครับผม พิกัด อุบล สุรินทร์ศรีสะเกษนะครับอำนาจเจริญนะครับผมก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับผมเป็นมารูโจ้นะครับมีรส รสถั่วลิสงนะครับผมอบเกลือนะครับกับรสไก่นะพี่น้องรสไก่นี่สิได้สิบสองซองนะพี่น้องนะขายของขายของขออนุญาตขายของนะครับมาแซ่บๆน้ำกันครับมื้อนี้ หมอผู้ปันตั้มเพียงแหละครับเสียเวลามาโดนแล้ว แต่ยังกินเนาะพี่น้องทั้ง บ้านนะครับผมเอาจัก สองสามกับก่อนละกันพี่น้อง พ่ออยู่บ่ล่ะบ่พ่อดอก มา มาเด้อพี่น้องมาขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตใส่มือ อ่า อันพะแนงเขียวเนี่ยผมจำชื่อยากนะพี่น้องเอาจากหาจับพี่น้อง เอาจากหาจับก่อนพี่น้อง มาเด้อครับมาเสียบน้ำกัน จั่วเด้อพี่น้องมึงเหลืองอวยสวยเหียออกเบิดนะ เหลืองอวยสวยมองไปไกล มาพี่น้องมา เทไปเลย กินไก่จักน้อยพี่น้องกินไก่กำลังไปควันออกห่วยห่วยอยู่พี่น้อง มาเด้อครับมาเด้อมาเด้อ ของเลงของเลงจักน้อยกำลังเสียบเดี๋ยวมือหน้าผมพาไป ตรงไหนตรงหน้าพี่น้อง มาเสียบๆน้ำกันครับผมโอกาสหน้าโอกาสหน้า มาเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตใส่ ใส่ชีวิตครูนะครับตะเกียบนะครับผม หมกแปะเหรียญโมห้า มาพี่น้องสดน้ำเบิ่งก่อนนะครับผม มาดูโจ้ครับพี่น้อง ทั่วประเทศ ในเซเว่นก็มีขายนะพี่น้อง มารูโจ มาแล้วครับมา แต่ว่าถ้าซื้อของผมผมก็มี ส่วนลดให้นะครับผมติดต่อมาเลยทาง Facebook ที่ ทิ้งไว้ข้างล่างนะครับผม มาพี่น้องมากินกันดีกว่ามันก็ตักยากเลย มาเด้อครับมาเด้อ ขออนุญาตกรีดเลย เอาออกก่อน มาเลยครับพี่น้อง คำใหญ่ๆมาพี่น้องมา มันจังคือเลยพี่น้อง หมูนะครับใส่หมูนำนี่นี่ ใส่หมูใส่บักแข้ง คล้ายๆน้ำกะทิแหละพี่น้องกะทิบ้านเฮานะ มาครับมาแซ่บๆน้ำกันครับผม หมู เอาน้ำมาหน่อยปวดตัวนี้เฮ็ดเองได้พี่น้องเลยซื้อเข้ามา กับแม่แล้วเฮ็ดพี่น้อง กับแม่แล้วเฮ็ดแล้วว่าแม่นผมดอก มาพี่น้องแซ่บไปดีพี่น้องเขากันคัก กับแข่งกับ บักแข่งพี่น้องกับบักแข่งได้นะพี่น้องแซ่บ อืม คักแข้งคักแข้ง บักแข่งพี่น้องใส่น้ำหน่อยพวด มะแข้งนะครับหรือภาษาไทยเรียกมะแข้ง ไม่รู้แหละ มะเขือพวงเออมะแข้งคนว่าตบปาก มาเลยครับมามา แซ่บไปดีขออนุญาตใส่มือได้พี่น้องมานี่ กินไก่กินง่ายๆพี่น้อง มันเป็นของคู่กันอยู่แล้ว บางคนเขาก็บ่มักเด้พี่น้องตีนไก่นี่แต่คันมันเปื่อยๆนี่ก็ถือว่าเปื่อยเด้พี่น้องนี่ อืม ตัวนี้ถือว่าเปื่อย มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ตีนไก่ตีนไงพี่น้องพี่ ผมหลุดไปเลย ถามเป็นเล็บมือนางนะพี่น้องสิบ่ต้องแบบคายกระดูกนะพี่น้องเขาเอิ้นเล็บมือนางนะพี่น้องแต่นี่มันต้องคายกระดูกแล้วคนก็บ่มักมันกินยาก แห่งผู้สาวนี่สิมากัดกินจังสิบ่ได้เด้อยากอายผู้บ่าวเด้ ผู้บ่าวนี่เป็นเรื่องคนเหมือนกันนี่ผู้บ่าวคนกัน แนมซ้ายแนมขวาก่อนเด้มีผู้สาวบ่น้อบ่ แต่ละคนก็มุมลับคือผมนี่ ผู้สาวก็สิ โต๊ะข้างๆแนมบ่ว่าแนมบ่ว่าอยู่หั่นแหล้วครับผม การสิกินตีนไก่เด้บ่คือกินอยู่เรือนนี่กินอยู่เรือนรูดปัดรูดปัดจักอยู่ดอกสู้นั่นเฮ้ย มาพี่น้องมามุมต่อ คักคักคัก ใส่หมูเลยพี่น้องหมู มาเด้อพี่น้องเด้อคุณเตรียม แม่นบ่แม่นครับผมบอกว่า ถ้าไม่กินข้างนอกนี่บ่มีดอกจับกินแนวนี่ ข้างนอกนี่เอาซ้อนจัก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 เด้ย่านโต๊ะข้างแนมนี่ มันอยู่ในเฮือนนะหมุมมับหมุมมับ แม่นบ่ เสียงเดียวมันมีกระดูกพี่น้อง มันน่าจะไม่มีกระดูกเนาะ แซ่บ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  อืมพี่ตีนแบบใหญ่นึงพี่น้องเอาออกกันตีนใหญ่แห้งคืองอชิงยิกเนี่ยนี่ เดี๋ยวมีโครงการจะไปไล่หนูอยู่พี่น้อง ถ้าผ่านหน้านี้ไปก่อนหน้าหนาว พร้อมทีมงานกีกระตือแห่งประเทศไทยนะพี่น้อง บางคนมาสิว่าคือบ่กินเบิดจับโอ้ ตายพอดีที่พี่น้องกินเบิดจับบ่แม่นเพียดอีแดกเด้ อย่าลืมเด้อพี่น้อง ใครสนใจ เมล็ดถั่วลิสงมารูโจ้นะพี่น้อง เป็นถั่วลิสงอบเกลือนะพี่น้องตัวนี้แซ่บกรอบ เดี๋ยวผมแกะให้เบิ่ง เดี๋ยวกินนี่ก่อน กินนี่มันเบิ่งก่อน แซ่บแซ่บแซ่บ นี่พี่น้องมามา เรียบร้อย หมดเป็นที่เรียบร้อย สุดยอด แซ่บเรียบพี่น้อง ก็ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งละกันนะครับเมนูนี้แล้วคนก็บ่เคยกินแล้วคนเคยกินมันกับข้าวนะพี่น้องมันคล้ายๆน้ำยากะทินะพี่น้องแค่เอาห่อเอามาเป็น พะแนงเขียวบ่เคยอิหยังก่อแกงเขียวหวานโว้ยลืมอืม แซ่บแซ่บอยู่หรือพี่น้อง เลิกงานมาเมื่อยๆขออนุญาตนะพี่น้อง อิ่มเอือด อ่ะมาว่ากันเรื่องถั่วมารูโจ้นะพี่น้อง มารูโจ้ ตัวนี้นะครับพี่น้องเป็นตัวเอาไว้แก้มเราก็ดีเอาไว้กินเองก็ดีพี่น้องเดี๋ยวผมจะแกะให้เบิ่ง เป็นพรีเซนเตอร์เองนี่นะพี่น้อง ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม ผมมาขายที่นี่แหละพี่น้องผมเป็นเซลล์ ขายของไปนำเลย ข้างในจะเป็นแบบนี้ขายห่อละห้าบาทพี่น้อง เห็นไหม นี่ห่อละห้าบาท ห้าบาทคุ้มวะแล้วผมจะเทใส่มือผมให้เบิ่ง อืม เบิ่งเด้อ ลายได้พี่น้องเม็ดใหญ่ เม็ดใหญ่ ทานง่าย นี่เดี๋ยวเทออกเบิดเลยห้าบาทได้ลายวะ มาลูโจ้นะพี่น้องอย่าลืมเด้อ รสไก่ นี่รสถั่ว ถั่วอบเกลือเม็ดใหญ่เด้อพี่น้องผมจะจับให้มันไกลๆพี่ นี่เม็ดใหญ่เบิ่งเรียบผมก็ถั่วกับพ่อหูอะไรนี่ นี่ เบิ่งเสียงพี่น้องกรอบเม็ดใหญ่กรอบมากมาก สนใจก็ทักแชทเข้ามากันครับผมลิงก์ Facebook หรือลิงก์ไลน์นะผมทิ้งลิงก์ไลน์ผมไปให้นำ ตัวนี้นะครับผม มีส่วนลดพิเศษนะพี่น้องคันทักมา เฉพาะพิ พิกัดตอนนี้ก็คืออยู่ อุบลนะครับผมอุบลนะอุบลก่อนเอาอุบลก่อนพี่น้อง อยู่พื้นที่ใกล้เคียงนะครับศรีสะเกษ อำนาจ สุรินทร์นะครับผมยโสจังสี่ก็ทักมาถามได้เด้อพี่น้องใครอยากจะไปขายขายได้แน่นอนครับผม แซ่บคือบักม่วงหิมพานต์นี่ อืมกินเข้าไปเลยอืม อืม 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 ว่า ฟังเสียงเอาว่า กินหลายคนเออไม่แค่นี้ ของเขาจริงๆมาลูโจ้ โอ้ย แค่นี้พี่น้องไม่น่ากินไปเลยวะ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อคันมักก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมหลายๆเด้อครับพี่น้องเด้อกดไลค์กดไลค์กดไลค์กดคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปนะพี่น้องนะแต่ในบักในคลิปมีช่วงไหนที่เฮ็ดบ่ให้ เฮ็ดให้ คำพูดคำจานะครับผม ตอนใดที่ผมเฮ็ดให้บ่ ฟังแล้วบ่เข้าหูไหนผมก็ขอโทษมาณ ที่นี้ด้วยนะครับผมเพราะว่าผมก็ บางทีก็อาจจะหลุดไปนะครับพี่น้องครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องนะฮะใครก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมไปเด้อแล้ววันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังครับผมบ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม